นี่ก็มาเบิ่งแผนที่นะคะ ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนปะปะ今どこここฮะ
うん。
今ここね。ここ入ったね。うん、ここ入った。
うん。
トイレもある。ああ。มีคนบ่มีป๊าป๊า見て今の歩き方。มันหนาวอ่ะ ここ入れて。寒い寒い。おー、足冷たい。みんな戻りたいよ、パパ。見て、足。カバン入れて、カバン。うー。เอ้ยนี่เป็นบ่อน้ำอ๋อไอ้ให้ให้ไปเบิ่งดิตับอ๋อมีบ้านหลายหลัง อันนี้เป็นบ้านทำอะไร มายะ มายะคือของชาวนานะคะこれ何室何とか
これ、昔の冷蔵庫みたい。
อ๋ออันนี้เหมือนเหมือนเป็นที่เก็บของเหมือนตู้เย็นเนาะนี่เก็บของสดคล้ายกับตู้เย็นนะคะあ、ここから全部入れそうね。はい、うん。 <laughs> เล่นแล้ววันนี้ เอาน้ำแดงมาฮัด เอาน้ำแดงมาฮัดเงียบสงบจังเลยอ่ะเล่นละ หนาวมีการรับมีหลักฐานการใช้งาน โอ้เหมือนมันที่อันเฮ็ดไม้แป้นเออ <laughs> ไม้ฝาบ้านเนาะมีหลักฐานการอาศัยอยู่จริงๆอ่ะอะไรโกเมโกฮังเหมือนโม่เข้าเลยอ่ะตรงนี้คืออย่างอ่ะこれ何米すりあ米สีเข่าเหรอโมสีเข่าโมสีเข่าโมสีเข่าอืม
変さ。
นี่จะไม่ยังจะไม่
これ、こってやつね。
อืมอุ้ย น้ำแข็งก้อนหน้าผาก หนาวไหล มันนก ระหว่างทางย่างกับหิมะตกมาปล่อยๆนะคะ บ้านที่นี่สวยอ่ะ เฮ้ย ฮะ อันนี้คือที่อะไร เรสโคโมこれ。
Mm.
これ何？
Ah, yeah.
何馬や。
Ah,
ฮะ
Stay.
อ่า อันนี้เป็นคอกม้านะคะ เมื่อวานเนาะมีคอกมีม้า คอกม้า เลี้ยงม้า อุมายะ แมงจะมุยแมงจะมุย หนาว อันนี้今どこ？どこ？
うん。
โอ้มาดามบุงจะไหนโอเคเดี๋ยวเชียว <laughs> ちっちゃいじゃない ว่าแต่มันน้อยแต่มันน้อยเดี๋ยวย่างจะคาล่าเราด้วย จะเข้าน้ำลูก มันนุ่มน้ำมาเป็นดิ้วแล้วมันแข็งมันมา หนาวอะ ป้าป้าคาริตาโมยขี้นาย มันลงตัดไม้ไป ลกไม้วะ โอ้โหอีตัวใหญ่ อีตัวใหญ่ครับบอกมือแม่ อีตัวใหญ่ ลงลงเลยไหมอ่ะ ลงเลยไหมอ่ะ これ何？イメンちゃむい。อีเมงหนาว อีเมงหนาวหัวสั่นดิ๊กๆหนูหนาว หนูหนาวแม่กอดเอาลูกแม่กอดเอา มกผ่าแล้วมกอีกเลย หนาวเลียนค่ะ อะไรวะนันเดสกะ อ่า ฮิชิเมรุところได้ออกไป
Ono house.
ฮะ
Ono house.
ฮะ มันเป็นที่เก็บอุปกรณ์การตัดไม้นะคะ ฉันว่าก็จะเป็นพวกเนาะเป็นหมู่บ้านเนาะจะเป็นหมู่บ้านเกี่ยวกับเห็ด เห็ดไม้เลี้ยงม่อนเนาะที่เราเห็นกันนะ จากไหม ย่างต่อค่ะทุกคน ท่ามกลางหิมะ อันขาวโพลน เอ๊ะมืดล้มลงเลย สิง่ายปังลางนะคะนี่ กลางนะมาลูก หิมะตก <laughs> เบิ่งขนตา <laughs> ขนตาขาวละ อะเด้อ ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนเหนื่อยแล้วสวิตเจอ <laughs> สวิตเจอ ตอนนี้อยู่ในอยู่ในระหว่างคิวเพนะคะ เอ๊กินเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนครับ ไอ้ใจแล้วก็ โน่นหนาวโน่นหนาว ปิดตาไว้ มันเห่าคน ปิดตาไว้ ตาเอ ตาเอ ปิดตาไว้ มันเห็นคนเห่า <laughs> กูกันเลย โอ้โหมุมนี้สวยขนาดเลย มุมนี้สวย มาเบื้องต้นนี่ลูก เก็ดหิมะเต็มเลย โอ้โห ต้นคริสต์มาส <laughs> หิมะเต็มเลย เวนละ ตอนนี้ขอตัวกลับก่อนค่ะทุกคนบ่ไหวค่ะ หิมะก็เริ่มตกลงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวทางกลับเราเราจะลำบากนะคะ ในการขับรถนะคะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศก่อนกลับค่ะ นี่ทางกลับนะคะ ยันมืน
イノシシしない。
<laughs> しないしたくないみたい。でない。หิมะตก ขาวโพลนเลยค่ะ มองบ่เห็นเลยทางไกล จบทริป เที่ยวปีใหม่นะคะ จะกลับบ้าน กลับไปนอน หนาวหนาว คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้หนาวแล้ว ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย